ออกมาเบิ่งผักพี่น้อง ตายหมดแล้วเหลือตั้งแต่ข้าวโพด <laughs> ยายเนื้อกะปล่อยตัวมือนี้แหละครับ เหลือข้าวโพด พอดี ออกมาทาลูกศิษย์ลูกหานะครับโชคมีชัย เพิ่นว่าเพิ่นสีมาแวะมายามที่ คือนานมาแต่บุ ห่วย ว่าแม่นรถโชควะมาที่นี่ ต้นแค่ครับ โอ้ ห่วย ว่ามันรถผู้ใด <laughs> อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
<laughs> มามาเยี่ยมอาจารย์ว่าพันไปสเนี่ยอัน กักตัวนั่น
ผ่านแล้ว
มุมแล้วเนาะ
เออออกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
อ๋อ
อ่าแต่ว่าอ่าแม่บ้านเพิ่นก็ออกมื้อนี้ละธรรมดาเพิ่นออกมื้อวานนี่นะแต่ว่าเพิ่นก็สิไล่กันผิดจังไดไล่มือผิด
เป็นได้แน่ครับผมสุขภาพ
ก็ ก็ดีสุอย่างนั่นล่ะก็บ่เป็นหยังดอก
อืมคือคือหมายว่าเป็นไข้ก็มันมันบ่ได้ออกอาการแห้ง
บ่ได้ว่าอาการแห้ง
แต่ว่าเราก็ต้องประกักตัวเพื่อรับผิดชอบสังคมประมาณนี้บ่ครับ
เออ เออ แม่น
อืม
อ่าแต่ว่าก็คันบ่ไปแล้วแทบสิบ่มีอาการหมดละตอนติดคันบ่คันแม่นปลัดบ่บอกไปตรวจแม่นบ่บ่ไปตรวจนะ
ครับ
มันมีแต่คันเนื้อคันตัวนิดเดียวแค่นั้นแล้วก็ไอ้ ไอ้อิหยังก็มัน เจ็บชิง
ทิ้งยังหน่อย
เจ็บชิงแล้วก็คันโอ้ยอันเดียวกันแล้วเนาะเจ็บชิงคันเนื้อคันตัวเลยแล้วก็
ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็อ่าอ่าปวดหัวแต่ปวดหัวปวดมาประจำ
ครับ
เพราะว่าปวดหัวแล้วปวดหัวหัวบ่ฮ้อน
อ่า
หัวบ่ฮ้อนแต่ว่าก็ปวดมาประจำบัดทีนี้เฮาก็เลยคิดว่ามันมันสิเป็นไมเกรนแบบเก่าที่ดอก
ครับ
ไปมาไปตรวจเลยแจ็คพอตเลย
<laughs>
โอ้ บัดทีนี้ ห่วย
เป็นได้ครับ
รถคันใหม่ตัวนี้ไหม
ครับ
โอ้พี่น้องครับรถใหม่ตัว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 
ว่าจะออกได้บ่หลายมือดอก
ออกไปได้บ่หลายมือ
โอ้ป้ายแดงใกล้ใกล้ฮอดมือเลขออกแล้วเด้เนี่ย กี่หมานบ่น่ะเนี่ย
เออเออเอาโอ้ยแย่งบ่ถือก สองศูนย์ห้าพี่น้อง
ศูนย์สอง ศูนย์ห้า
เอานี่ว่าอันเขาว่ารถเบนซ์นี่ช่วง
ครับ
โอ้พี่น้องครับโอ้งามหลาย จักบาทล่ะ อืม
สองพันมั้ง
<laughs> สอง โอ้พี่น้องครับรถเบนซ์ครับรถเบนซ์มายามอาจารย์คม ทะเบียน ทะเบียนทั้งนี้ก็สองศูนย์ห้าคือกันพี่น้องเอ้ยโอ้มันละ ทะเบียนคือกันตัวนี้ไหมเออ คัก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  เอาเป็นหนังคือเรียกสีนี่
นะครับ
คือเรียกสีนี่เห็นดอก
เอ่อที่จริงผมมักสีดำตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าผมเกิดวันเสาร์ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่ามันก็ถือโฉลกกับสีดำครับ
แมน วัน วันเสาร์นี่วันเสาร์ตามหลักเลยคือสีม่วง
ครับ
แต่สีม่วงมันบ่มีดอกรถ
ครับคือคือถ้าเป็นสีรถเดี๋ยวเพิ่นว่า
มันผิดวิสัย อืม
วันเสาร์กับสีดำมันจะถือโฉลกกัน
อืม
ครับ
คันเว้าไปแล้วเนาะ สีดำคือเป็นสีที่มันมันมันเข้มขลังดีไหม
ครับ
มันเข้มขลังแล้วมัน อย่างเนาะไอติมบ่ โอ้ <laughs> อืมอืมบ้านเชียงงาม อืม สดใหม่ทุกวัน <laughs> สีดำมันสิดู นั่นเนาะเข้มขลังดี
ครับก็ดูมีความเข้ม
พี่น้องครับรถคันนี้ก็หลายพันอยู่มันสองพันบาทนะครับอืมสองพันบาท พอดีเอ่อมื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมายามมาแวะเยี่ยม สงสัยเพิ่นสิพาไปกินกาแฟทั้งไหนบุกกับบ่รู้ละเอาที่แน่ตอนนี้คือเฮาปลอดภัยแล้วโชค
ครับก็คือ
ปลอดภัยแล้วล่ะเออบ่ต้องย่าน
เห็นอาจารย์ว่าไปหันมานี่ได้ก็เอาต่างว่าเอารถมาให้อาจารย์นั่งเป็นสิริมงคลนำ
เออ เออเออ เออ โอ้ยเนาะ <laughs> สิพาไปเจิมหลวงพ่อไหนเนาะบ่เจิมดอกเด้ออาจารย์คมนังอยู่นี่แหละครับอืม
ครับผมไปขึ้นรถได้
เอาวัดที่สิขึ้นรถได้บัดที่นี่ อืมขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ขึ้นรถขึ้นรถ
เย้ขาดเข็มขัดครับอาจารย์ ไปเลยครับภายใน
โอ้งามงาม
ถือว่าฮารุหลา
พี่น้องครับ เอ่อทะเบียนอย่าลืมนะครับเด้อสองศูนย์ห้าครับ เดี๋ยว มีเงินจะซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่จักสิบใบอยู่ ไปแต่แจกบัวแก้วฉลองเพ่งตะวันแดงแท่งใจอันนี้ต้องถือว่า เป็นโควิดย้อนตะวันแดงแท่งใจบ่กับบ่รู้คือกันเด้อ
ว่าเนี่ยเนี่ย
อืม
เพราะว่ามือเป็นก็คือมือเขาออกกอง
อืมเออเออ
ก็แต่ว่าก็ยังว่าล่ะคือโรคภัยไข้เจ็บมันบ่ใครอยากเป็นดอก
อืม อืม แม่น
แต่ก็ถ้าเป็นเขาก็ดูแลรักษา
คือมันเป็นมาก่อนนั่นแล้ว อ่าเพราะถ้าไล่มือนี่คือมือสิมีอาการแท้ๆนี่คือว่ามือวันที่อ่า แปดที่เก้านี่ละประมาณนี้มันก็ต้องติดมาก่อนหน้านั้นแล้วก็บ่รู้ว่าน้ำผู้ใดเราบ่มีคนอยากให้ติดเอา
ครับ
โอ้เดี๋ยวสิไปไอ้นี่จะเข้ากันสิไปปิดประตูไว้จะเข้ากันอืม
อ๋อ ครับ
อืม ซาซาส่งลงไปทางคนไหนบ่
โอเคได้ครับ
ไว้ก่อนเพราะว่างัวสิเข้าไป ครับพี่น้องครับอ่า อันนี้คือ รถนะครับรถขันบอกไป รถ คันนี้ก็เป็นรถถือว่าเป็นรถไม่ล่าสุดนะครับของโชควิชัยอันนี้ก็ จากน้ำพักน้ำแรงครับการเก็บเงินสะสมมาซื้อก็หลายพันบาทอยู่พี่น้องครับประมาณสามสี่ห้าพันผลละครับ อืม คลิปนี้ก็เสียไว้สักมีก้อนพี่น้องครับอืม เดี๋ยวพอคลิปหน้าก็แล้วกันขอบคุณโชคหลายๆที่อุตส่าห์มายามแล้วก็ลังสิพาอาจารย์คุ้มไปหากินนั่นกินนี่จังน้อยครับอืม อาทิตย์ตำหงข้างทางหรือว่ากาแฟกาแฟกับบ่รู้ล่ะพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องครับอืม บ๊ายบายครับบ๊ายบาย